มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บิ๊กตู่เผย 4 ข้อห้ามช่วงวันสงกรานต์ งดเว้นจัดงาน รดน้ำขอพรญาติ เดินทางกลับภูมิลำเนา กิจกรรมที่รวมตัวกันของคนหมู่มาก แนะอีก 3 ข้อปฏิบัติค่ะ เมื่อวันที่ 10 เมษายนนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรมว.คมนาคม แถลงการผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ โดยช่วงหนึ่งพูดถึงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ว่าสัปดาห์หน้าเป็นช่วงเทศกาลประเพณีสงกรานต์ แม้ก่อนหน้านี้รัฐบาลได้ประกาศเลื่อนวันหยุดสงกรานต์แล้ว แต่ให้ทำงานตามปกติ และจะชดเชยภายหลัง แต่ยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่เสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อโควิดค่ะ ดังนั้นนะคะ รัฐบาลจึงมีแนวการทางปฏิบัติที่สำคัญทั้งข้อห้ามแล้วก็ข้อแนะนำดังนี้นะคะ 1. งดเว้นการจัดงานสงกรานต์ในทุกระดับค่ะ 2. งดเว้นการเดินทางกลับภูมิลำเนา 3. งดเว้นการรดน้ำขอพรญาติผู้ใหญ่ทุกกรณี และ 4. งดการเข้าร่วมกิจกรรมที่มีการรวมตัวกันของคนหมู่มากหรือว่าเดินทางไปในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโดยเด็ดขาดนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงาม และมีคุณค่าทางจิตใจนะคะ จึงขอให้ปฏิบัติดังนี้ก็คือ 1. สรงน้ำพระพุทธรูปที่บ้าน 2. การแสดงความกตัญญูขอพรต่อพ่อและแม่ และญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านเดียวกัน โดยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลที่ 1-2 เมตร และให้ทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ 3. ส่งเสริมให้แสดงความรักความกตัญญูต่อบุพการี ผู้มีพระคุณที่อยู่ไกลกันผ่านทางโทรศัพท์มือถือ หรือว่าสื่อออนไลน์ และในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทยที่จะมาถึงในเร็ววันนี้นะคะ ผมในนามของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล ขออวยพรให้พี่น้องประชาชนทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีกำลังใจร่วมต่อสู้วิกฤตนี้ไปด้วยกัน และขอให้สงกรานต์นี้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อครอบครัว ให้มากที่สุด เราจะร่วมกันฝ่าฟันวิกฤตนี้ ให้จงได้ประเทศไทยจะต้องชนะอย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ